มับมีจ้าสวยจ้าร้อยยี่สิบ เอ แตกต่อจ้าเจ็ดสิบแปดบาท อุ้ยตัวคูณดีมากเลยสามสี่ร้อยเก้าสิบแปดแล้วจ้า เลิศค่ะ เลิศค่ะ แต่ตัวคูณยังไม่แตกนะตัวเธอ อ่าคูณเด็ดจ้ะ คูณเข้าดีจ้ะ เลิศค่ะ แปดสิบห้าบาทไม่เป็นไร เออ นั่นแหละร้อยแปดบาท สวยจ้ะ คูณเพิ่มไปจากคูณสิบสี่ไปแล้วตอนนี้ โอ้ยมาไม่ได้นะพี่เนต้า คูณสิบสี่ไปจ้ารางวัลก้อนโตแล้วจ้ะ สองพันห้าร้อยหกสิบสองบาท โอเค ถือว่าดี ถือว่าเด็ดนะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงและสนุกสนานเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะคะ
สวีดัสสวัสดีจ้ะเพื่อนๆพบกับช่องเทอร์โบโนหนึ่งเหมือนเดิมนะจ๊ะกับซอโบจ้าวันนี้เราอยู่กับ Pinata Win นะจ๊ะเพื่อนๆวันนี้ซอพกทุนมา สองพัน เนาะเพื่อนๆใครเข้ามาแล้วนะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเด้อใครอยากเล่นตามก็ลิงก์ใต้คลิปนะจ๊ะ วันนี้นะเดี๋ยวซอจะซื้อ feed นะสอนการซื้อ feed เรามาลองซื้อ feed ดูเออจากคอมเมนต์จากคลิปที่แล้วเนาะว่าเอ้ยซอเล่นเกมนี้ซื้อ feed ให้ดูหน่อยโอเควันนี้ซอก็มาจัดให้นะจ๊ะ ซอซื้อ feed พันห้านะจ๊ะ โอเค แต่มันเข้าอยู่แล้วจ้ะก็เดี๋ยวมาลองดูว่า เออ feed ของพิเนต้าจะให้เราเท่าไหร่เนาะ โอเคจ้าตัวเธอ หกบาท มาอีกไหม อ้ายเคไม่ลงนะจ๊ะ เกมนี้ก็เล่นไม่ยากนะเพื่อนๆห้าแถว โอเค ถ้าไอ้เคบับลงนะนะมันเป็นเคบับเนาะเออนี่แหละบาพริกหยวกมาจ้า สวยจ้า ร้อยสองบาทสวยจ้าร้อยยี่สิบสี่บาทสวยจ้า คูณห้าไปจ้าวันก้อนโตไปนะจ้า <laughs> ยืมร้อยติมมาหกร้อยยี่สิบบาทถือว่าดีถือว่าเด็ดนะจ๊ะโอเค คูณสิบเอ็ดนะเดี๋ยวจะสอยลงมาจ้ะตัวเธอนั่นไง หมับเข้าไปอีกครับเลิศจ้ะห้าร้อยสิบเจ็ดบาท รถไอติมมา ห้าร้อยสิบเอ็ดบาทเลิศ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  อ่ะไปก่อนสิบบาท ตัวคูณลงหน่อยสิจ๊ะ คูณลงหน่อยได้ไหมจ๊ะ เพื่อนๆอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เด้อใครอยากเล่นอยากตามก็ลิงก์ใต้คลิปนะจ๊ะอ่ะคูณสิบสามไปจ้ารางวัลก้อนโตไปจ้าว้าวรางวัลไม่กล้ามาแล้วจ้าเก้าร้อยสิบบาทไอติมจอดไอติมจอด อ่ะ โผล่มาตัวหนึ่งนะ scatter แหมถ้าเคลงตัวนะเลิศนะ เออไปสิบบาท ตอนนี้อยู่ที่คูณสิบสามนะเพื่อน อ่ะ อ่ะสองบาท เออตัวคูณไม่แตกนะจ๊ะ ตัวคูณไม่แตกนะ เงินรางวัลรวมของเรานะจ๊ะ สองพันเจ็ดสิบห้า บาทโอเคได้อยู่ ได้กำไรมาห้าร้อยบาท เราก็ไปกันต่อสิจ๊ะกลัวอะไร ซื้อเพิ่มไปเลยจ้ะ ถือว่าให้ดีอยู่นะสำหรับซอนะโอเคซอเพิ่มฟีดไปนะ สองพันสองร้อยห้าสิบบาท ดูซิว่านางจะให้เราเท่าไหร่ โอเค สิบห้าหมุนไป สิบห้าหมุนของเรา ก็ลองดูนะ เออเพื่อนๆคนไหนนะอยากให้ซอเล่นเกมอะไรก็เม้นมาบอกเนาะเออเดี๋ยวซอไปลองไปเล่นให้ก็เหมือนอย่างคลิปนี้แหละเออ ซอก็มาลองเล่นให้นะจ๊ะ อุ้ยตัวคูณเลิศค่ะ ตัวคูณมาอีกจ้ะ ดีจ้ะ อ้าไปจ้ะอยู่ที่คูณเจ็ด สวยจ้ะหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท เออนะสวยจ้ะ เออสวยจ้ะคูณเป็นสิบจ้ะ สองร้อยสี่บาท เออลงมาจ้า สองพัน หน่อหน่อ สองพันสี่สิบบาทโอเคถือว่าสวยมาก สวยมากด้วยนะสวยมาก คูณสองไม่แตกจ้ะไม่เป็นไรจ้ะ เฮ้ย scatter มาฮัลโหล หยุด โอเค คูณสิบสองไปจ้ะ หนึ่งร้อยสามบาท เคาะลงมาจ้าหมับเข้าไปจ้ารันก้อนโต หนึ่งพันยี่สิบสี่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสองบาทโอ้โหยี่สิบสี่บาทอะไรเราบ้าบอ โอเคดี พินิต้านะเพื่อนๆซอแนะนำว่ะเลิศว่ะ ซื้อฟีดโอเคนะ ซอว่าให้ดีแตกดีนะตัวคูณก็ลงด้วย เพื่อนๆใครอยากเล่นอยากตามก็ลิงก์ใต้คลิปมาจ้าไปกดไปตามได้แล้วเกิดเออใครทุนไม่ถึงก็ไม่ต้องซื้อฟีดเท่าซอเนาะไม่ต้องเออบ้าบอเหมือนซอนะค่อยๆซื้อฟีดไปก็ได้ เออน่ะ สำหรับฟีดซอว่าโอเคนะพินิต้าเข้าดีนะ เข้าสวยนะเพื่อนๆ หมุนสุดท้ายจ้ะ เออ ตัวคูณไม่ลงนะจ๊ะเคาะไม่ได้เคาะไม่ลงแล้วโอเค สามพันสามร้อยเก้า บาทเลิศค่ะเลิศค่ะเลิศจ้าซอได้กำไรมา หนึ่งพันหกร้อย เนาะโอเคเพื่อนๆถือว่าดีถือว่าเด็ดนะจ๊ะ ไปกันต่อ ไปกันต่อรออะไรนะจ๊ะ ก็ถือว่าหมุนทุกทุกครั้งซอได้กำไรหมดเลยเว้ย เออเนี่ย scatter มันเข้าอยู่แล้ว โอเคสิบห้าหมุนไปแล้วกันจ้ะเธอ ไปจ้ะ บ่นอะไรเดี๋ยวปะมับนี่จ้าสวยจ้าร้อยยี่สิบ เอแตกต่อจ้าเจ็ดสิบแปดบาทอุ้ยตัวคูณดีมากเลยสามสี่ร้อยเก้าสิบแปดแล้วจ้า เลิศค่ะ เลิศค่ะแต่ตัวคูณยังไม่แตกนะตัวเธอ อ้าคูณเด็ดจ้ะ คูณเข้าดีจ้ะเลิศค่ะ แปดสิบห้าบาทไม่เป็นไร เออนั่นแหละร้อยแปดบาทสวยจ้ะคูณเพิ่มไปจากคูณสิบสี่ไปแล้วตอนนี้ โอ้ยว่าไม่ได้นะพี่เดต้าคูณสิบสี่ไปจ้ารางวัลก้อนโตนะจ๊ะ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง บาทโอเคถือว่าดีถือว่าเด็ดนะเพื่อนๆพี่เดต้านี่ซอนแนะนำว่ะเลิศว่ะ เลิศจริงเลิศจริงอะไรจริงนะ เอ้ย ตัวคูณลงมาจ้ะเลิศค่ะ เออเคาะมันลงมาจ้ะ สี่ร้อยแปดสิบบาท ดี ดีนะเพื่อนๆใครอยากเล่นอยากตามนะลิงก์ใต้คลิปนะจ๊ะไปกดไปตามได้เลยแล้วก็อย่าลืมเออฝากกดไลค์กด subscribe ให้ซอเด้อ เออมา ตัวคูณไปจ้ะคูณสิบเก้าแล้วจ้าว่าไม่ได้นะจ๊ะ เออเคาะมันลงมาจ้ะ สองร้อยห้าสิบหกบาท อ่ะคูณมาจ้ะ คูณแตกนะจ๊ะ แตกเถอะนะ อ่ะ ไม่เป็นไร เออคูณสามมาแต่ไม่แตกว่ะ โอเคเงินรางวัลรวมของเรา สามพันแปดร้อยสิบสี่ บาทถือว่าดีถือว่าเด็ดถือว่าเลิศนะเพื่อนๆโอเคเลยซอแนะนำซอได้กำไรมา สามพัน นะเพื่อนๆเพื่อนๆเดี๋ยวซอไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะใครอยากให้ซอเล่นเกมอะไรก็เมนมาบอกเนาะเดี๋ยวซอไปลองไปตามให้อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ซอด้วยเนาะเดี๋ยวซอไปก่อนนะจ้า
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.